สวัสดีค่ะ พบกับพลอยรีวิว EP สามสิบเอ็ด กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนจะไปชมรถกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ วันนี้พลอยพามาชมรถแต่งรถซิ่งสไตล์วัยรุ่นกันเลยนะคะ กับเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันสิบหก ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเบาๆค่ะแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆเพียง แปดหมื่น โลเท่านั้นเอง โอ้โห ราคาก็ย่อมเยา ไมล์ก็ยังน้อยอีก ได้ชุดแต่งครบชุดขนาดนี้ บอกเลยนะคะว่าไม่ควรพลาด มาดูกันที่หน้ารถกันเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าได้โลโก้ Honda สีแดงตัวท็อปสุดของรุ่นกันเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดกับสีน้ำเงิน โอ้โห เท่สุดๆกันเลย ได้ฝากระโปรงคาร์บอนเท่ๆไปเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าลูกค้ามาดูต้องชอบต้องถูกใจแน่นอน มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนพร้อม Daytime Running มีไฟตัดหมอกในตัวด้วยนะ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว บอกเลยค่ะว่าแม็กใหม่ยางใหม่เท่ๆกันเลย กระจกมองข้างมาพร้อมกับคาร์บอน Kevlar มีไฟเลี้ยวในตัว เรามาดูภายในกัน บอกเลยนะคะว่าสีน้ำเงินนี้หายากมากๆ สวยดุดันกันเลยทีเดียว ภายในนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุมโทนสีดำนั่นเอง เบาะผู้โดยสารคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Cruise Control ค่ะ แล้วก็เกียร์ Paddle Shift นั่นเอง หน้าจอ touch screen มี navi ในตัว แอร์แยกอิสระซ้ายขวาแบบ Dual Zone มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold และ Econ Mode บอกเลยนะคะว่าเบาะดีมากๆ นุ่มๆกันเลยทีเดียวค่ะ ของนี่นะคะจุกันได้ทีเดียวทั้งด้านล่าง ด้านบนแล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าใครที่ของเยอะไม่ต้องกังวลกันเลย กว้างมากๆ ภายในสะอาดเอี่ยม ไม่มีรอยแตกและมีรอยบุกกันเลยทีเดียวค่ะ เพดานสะอาด เบาะนั่งก็นุ่มๆ เบาะแน่นมากๆกันเลยทีเดียว ใครได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูท้ายรถกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าหน้ารถว่าสวยยังไง ท้ายรถก็สวยอย่างนั้นนะคะ สีน้ำเงินสวยๆสดๆ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็โลโก้ Honda สีแดงกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยในตัวนั่นเอง คุ้มค่ากันเลยทีเดียวค่ะ แถมมีท่อแต่งมาให้ด้วย บอกเลยนะคะว่าดังนิดๆ ไม่ดังมาก โอ้โห ดุดันกันเลยทีเดียว บอกเลยนะคะว่าไม่ควรพลาด ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ แต่งมาให้พร้อมขนาดนี้พร้อมซิ่งพร้อมลุยกันเลย ย้ำกันอีกครั้งนะคะกับ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo RS ราคาขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ไม่แค่ แปดหมื่น เท่านั้น โอ้โห บอกเลยค่ะว่าไม่ควรพลาด ออกรถแค่พันเดียวเท่านั้นที่ PPK Car Center เรามีรถพรีเมียมให้คุณเลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน สำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าคันนี้ ติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ นึกถึงรถพรีเมียม นึกถึง PPK Car Center EP หน้าพอจะมารีวิวรถอะไร อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ Facebook รถสวย พี พี เค TikTok PPK Car ยี่สิบเก้า และ Channel YouTube PPK ค่ะ สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ